Listen to the rhythm of the falling
ครับคลิปนี้
telling me just
<coughs> เราจะมาพูดเรื่อง การเก็บตัวอย่างนะครับ ในอดีตนะครับ ข้าวเปลือกมีความชื้นเนี่ย ใส่รถอีแตนอีตุ๊กใส่กระสอบมา ก็เปิดแล้วก็ใช้เหลามือแทงกัน ก็ เอามาวัดความชื้น นะครับ แล้วก็ตีราคา เสียหักสิ่งเจือปน ครับแต่ต่อมา หลังจากได้พัฒนามาใช้รถ อีแตนอีตุ๊กปิกอัพ ทุกมาครั้งละตันสองตัน ก็เริ่มปีน ปีนกระบะรถนะครับ ก็มีเหลายาวมาขึ้นมาประมาณสองเมตร ครับแล้วต่อมาอีก เป็นรถสิบล้อ แบบอย่างบิ๊กเลย แรกๆไม่มีพ่วงเดี๋ยวนี้มีพ่วงครับ ทั้งแม่ทั้งลูก เราวิ่งมาจากนู่นเชียงราย แม่สาย เชียงใหม่ข้าวเหนียวนะครับ มะลิก็วิ่งมาจาก ทางภาคอีสานตอนล่าง มาสีที่แถวสุพรรณนครปฐม บางเลนฉะเชิงเทราเนี่ยครับ คราวนี้ พอเปลี่ยนเป็นรถสิบล้อ การปีนรถก็ยังปีนอยู่นะครับใหม่ๆแต่ไม่ไหวแล้วครับ มันอันตรายเกิดตกลงมาแข้งขาหักต้องดูแลกันอีกนาน นะครับแล้วเหลาที่ทำน่ะยาวสองเมตรกว่านะ มันเจาะไม่ลง เนื่องจากข้าวเปลือกมันมาไกลมาก แล้วข้าวเปลือกมันแน่น เอาเหลามือนี่ไม่ไหวแล้วแทงไม่ลง ก็ มีโรงสีนะครับเป็นโรงแรกเลย ที่นครปฐมเนี่ยอำเภอกำแพงแสน สั่งซื้อ หุ่นยนต์เก็บตัวอย่าง จาก เยอรมัน ตัวละเมื่อยี่สิบหกปีที่แล้วตัวละ รวมภาษีแล้ว เก้าแสน บาท เท่าแก่ที่ บอกต้องลงทุนครับ เพราะว่า มันในระยะยาวเนี่ยมันคุ้ม พอเกิดคนตกลงมาเนี่ยจากจากหลังรถเนี่ย รักษากันก็หมดเป็นแสนถ้าเกิดเสียชีวิตไปนี่ หนักเลยครับ ก็เลยตัดสินใจซื้อ ซื้อมาสองตัวครับ คือเป็น เป็น คู่เคยกันก็เลยซื้อมาสองตัว เนี่ยครับ ผมก็ได้ไป มีโอกาสได้ ไปดูแล้วก็ศึกษาแล้วก็ คิดออกมา ว่าทำอย่างไร ขออนุญาตเฒ่าแก่เขาดูฟังก์ชันต่างๆครับเฒ่าแก่ก็ ให้ความ เมตตาให้ผมดูเฒ่าแก่ใหญ่บอกอ้าวโก ถ้าโกที่จะทำเอาไปเลยลองดูเทคนิคเขาเราทำแบบเรา ซึ่งสไตล์เรา ครับผมก็เลย มาทำตั้งแต่วันนั้นวันนี้ เป็นเวลาที่ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ปีแล้วครับ ก็ขายมาตลอด เดี๋ยวนี้รุ่นใหม่เนี่ยเป็นฟังก์ชัน ไฮดรอลิกล้วนเลยครับ สามตำแหน่ง ครับ ก็จะคุยเรื่องข้าวต่อนะครับ พอมีเครื่องฉ่ำตัวเนี้ย ผมตั้งชื่อว่าหุ่นยนต์เก็บตัวอย่างเนี่ย รถสิบล้อมาทั้งแม่ทั้งลูก พอเข้าซองปุ๊บ ก็ใช้เครื่องตัวอย่างเนี่ยเก็บครับ แทงลงไป เหลายาวสามเมตรครับ แทงถึงพื้นเลยครับ แรกๆไม่ได้ระวัง พื้นรถเล็กๆนะครับ รถปิกอัพหกล้อเนี่ย แทงทะลุเลยครับ พื้นไม้เก่าๆ เจ้าแก่ทุกสีตกใจ บอกพ่อมันใช้ไฮดรอลิกครับ แรงมันเยอะ แล้วดูดได้ทุกช่วงจังหวะความลึก คือถ้าเรากดไปแล้วหนึ่งเมตร เราก็เปิดสวิตช์พัดลม ดูดข้าวเปลือก สองเมตร ดูด สามเมตร ดูด อยู่ที่เราครับ ถ้าเราแทงไปตรงๆเนี่ย มันก็จะดูดตั้งแต่ข้างบนไปถึงล่าง เข้ามาหมด มันก็จะเจ้ากันพอดีนะครับ แล้วเลือกแทงได้ทุกจุดครับในรถ หน้า หลังคนขับ ตรงกลาง ตรงท้าย ครั้งละสามจุดสี่จุด แล้วแต่ ความ ต้องการ หรือตามคำสั่งเถ้าแก่นะครับ แล้วทั้งหมดเขาจะดูมาลงกระแป๋ง ลงกระป๋อง ในถังนะครับ ซึ่ง ปัจจุบันเนี่ยเครื่องรุ่นใหม่เนี่ย ลมจะไม่ผ่านใบพัดนะครับ โทษทีครับ ข้าวจะที่ดูดจะไม่ผ่าน ใบพัดลม เพราะว่าพอดูดมาปุ๊บ มันก็จะลงผ่านไซโคลน แล้วลงในถังพัก แล้วก็ ลมที่ดูดจากด้านบนสมองเนี่ย ก็จะ suction ดูดออกไป ผ่านใบพัดลม แล้วทิ้งออกไปที่ ที่ใต้ถังหรือที่ ในที่เก็บฝุ่นนะครับ โดยที่ ลมเนี่ยพาเข้ามา แล้วหมุนในไซโคลนลูกในถังสแตนเลส แล้วก็ตกลง ทิ้งข้าวไว้ แล้วตัวลม ก็วิ่งต่อไป ไปที่ใบพัด เราเรียกว่าระบบ suction ระบบดูดนะครับ สุญญากาศ ระบบสุญญากาศครับ ครับ ก็ใช้มาแล้ว ยี่สิบ กว่าปีนะครับ ยังอยู่นะครับ ยังใช้ได้อยู่นะครับ เครื่องนั้นนะ คราวนี้ มาถึง เรื่องทำไมต้องใช้ คือถ้าเราเก็บตัวอย่างไม่ครบ แน่นอน โรงสีเนี่ย ก็ไม่สบายใจ ว่าข้าวเปลือกข้างล่างจะดีไหม มีการซ่อนมาไหม มีการหมกมาไหม ความชื้นทั่วกันไหม ทั้งรถนี่มีความชื้นเท่ากันไหม หัวรถท้ายรถกลางรถ ความลึกเท่านี้ มีการ สอดไส้หรือเปล่า นั่นแหละครับ คือ ปัญหาของการซื้อ นะครับ ถ้าผู้ขายซื้อตรง ทุกข้าวมาดี คุณแทงไปครับ แทงกี่ช่องก็ไม่มีความหมาย เพราะข้าวมันดี มันก็ออกมาดีอยู่แล้ว แต่ถ้าข้าวนั้นไม่ดี มีการปลอมปนซุกมาหยอดไส้มา เราก็จะค้นเจอครับ ถ้าเราตั้งใจเจาะนะครับ แต่ข้าวที่ไม่ดีเลย คือข้าวไม่ดีว่างั้นเถอะ เขาจะไม่มาครับ เพราะเขารู้ว่าถ้ามาที่นี่ใช้เครื่องหุ่นยนต์เก็บตัวอย่างเนี่ย จะจะเก็บข้าวเขามา แล้วจะรู้ว่าราคาไม่ดี พอไม่ดีปุ๊บ เขาก็จะขายไม่ได้ราคา ไม่มีการต่อรอง นี่คือจุดเด่นของเครื่องนี้ครับ ประโยชน์ของเครื่องนี้ไม่ใช่การเก็บตัวอย่างอย่างเดียวนะครับ หนึ่งลดการคนงานที่ปีนขึ้นไป สองลดเวลา สามได้ตัวอย่างที่แม่นยำ สี่ป้องกันการไม่ซื่อตรงทุจริต จากการเอาข้าวมาให้เรา นี่แหละครับ พอลงเนี่ยลงที่หนึ่งที่ลูกค้าผมเนี่ยใช้มาได้สักใหม่ๆนะครับ ถามเดือนแรก ชาวนาผู้ขายข้าวบอก โอ้ อย่างนี้จะทำยังไงเก่งเก็บเป็นแบบนี้ ปรากฏว่าคนที่เขาขายข้าวด้วยความซื่อตรงซื่อสัตย์เขาชอบครับ เขาบอกนี่แหละของจริงของดีผมเนี่ยต้องได้ราคาแพงกว่าเขา แล้วก็จริงครับ เท่าแก่ลงสีบอกว่าถ้าข้าวดีมาเลย เต็มที่เขาให้ราคาเต็ม full scale หักค่าเสือค่าเสือปนเล็กน้อย แต่ถ้าข้าวไหนมีตำหนิเขาก็ตัดจริงๆเหมือนกันครับ มีเท่าแก่บอกว่าโหครับเยอะสูตรครับ ตรงนี้ไม่เท่าไหร่นะครับ ที่ร้ายกว่านั้นนะครับ คือข้าวเราหาไม่เจอเนี่ย แล้วไปดั้มลงไปในกองข้าวที่มีคุณภาพไม่เหมือนกัน เปียกมากกว่ากับข้าวแห้งไปกองรวมกัน แล้วเราก็ไม่รู้นะครับ ตักไปอบ ก็ข้าวที่แห้งก็ป่น ข้าวที่เปียกก็แห้ง ทำให้เสียหายมากมายเลยครับ มากๆอย่างเรียกว่ารับไม่ได้ เพราะเอาข้าวเปียกไปกองรวมกับข้าวแห้ง ไอ้ข้าว ข้าวสามสิบแล้วกัน ไปกองกับข้าวยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด แล้วรถตักไม่รู้ก็ตักชึบไปอบ ข้าวยี่สิบแปดแห้ง ข้าวสามสิบยังไม่แห้งครับ มันจะเกิดอะไรเสียหายมากมายขนาดไหน คิดดูแล้วกันครับ ถ้าหากว่าเราเก็บตัวอย่างแล้วเราก็แยกกอง อ่ะกองนี้สามสิบไปกอง A ยี่สิบแปดไปกอง B ยี่สิบหกไปกอง C ราคาก็ตีกันไปตามความชื้น เครื่องวัดความชื้นเนี่ยก็ต้องตีตาคุดอยู่แล้ว ถึงจะวัดคุยกันรู้เรื่องนะครับ ส่วนเท่าแก่โรงสีคนหนึ่งบอก เราต้องวัดให้จริงให้ตรง ราคาคุยกัน ของดีเราแถมให้ ของไม่ดีเราไม่ซื้อ พอเราไม่ซื้อ เราก็จะพัฒนาคู่ค้าครับ คู่ค้าก็จะของดีมาให้เรา เพราะได้ราคา เพราะเราซื้อดีครับ การที่ไปซื้อแบบเฉลี่ย ไม่มีการวัด ซื้อเหมา ไม่ยุติธรรมครับ ทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย คนซื้อก็ได้ราคาแพง คนขายข้าวดีก็ได้ราคาถูกนะครับ ผมว่าต้องแฟร์ๆยุติธรรมครับ ข้าวข้าวเปลือกที่ดีก็ต้องได้ราคาดี ถึงจะมีกำลังใจที่จะปลูกข้าวดีๆมาขายให้ ข้าวไม่ดีก็ต้องไปขายข้าวเป็นข้าวเกรดรอง ซึ่งมันก็มีทางของมันนะครับ ก็ไปทำงานอื่น ไม่ใช่คนไม่รู้ซื้อมาปนกัน อย่างเนี้ยทำให้ข้าวที่ดีกลายเป็นข้าวไม่ดีนะครับ เนี่ยนี่คือประโยชน์ของเครื่องเก็บตัวอย่างข้าวครับ และปัจจุบันนี้ก็กำลังเป็นที่นิยม แล้วทุกคนต้องใช้ เพราะว่าข้าวรถสิบล้อคันหนึ่งเนี่ยทุกมาทั้งแม่ทั้งลูกเลยสามสิบตันนะครับ สามสิบตัน สามสิบคูณพัน เท่ากับสามหมื่นกิโล ซื้อผิดกิโลละบาท หายไปสามหมื่นแล้วครับ นะครับ แล้วคนขายขายผิดโลละบาท ก็หายไปสามหมื่นนะครับ เยอะครับ เท่าแก่ลงสีบอกว่าเฮียวิสูตรข้าวพันกิโล ถ้าผิดพันบาทผมก็ตายแล้ว เพราะผมขายทั้ง ผมสีทั้งโรงเนี่ย สีทั้งหลอดเป็นข้าวสารเนี่ย รวมเก็บเงินยังไม่ถึงพันบาทเลย มันได้น้อยจริงๆนะครับ บางมากครับ ก็ขอบคุณครับ เดี๋ยวคลิปที่สามเนี่ย ผมจะเล่านิทานให้ฟัง เรื่องม้าสามตัวครับ ซึ่งเจ้าของโรงสีโรงนี้แหละครับ เล่าให้ผมฟัง แล้วก็บอกว่าเดี๋ยววิสุทธิ์ไปเล่าเรื่องนี้ให้คนซื้อข้าวฟัง แล้วเขาจะชอบ เขาจะบอกเฮ้ย เอ็งจำมาจากไหน แต่ก็เป็นนิทานพื้นๆแล้วครับ ที่ทุกคนเล่า และมีคนเล่าเยอะแยะ แต่ว่าเราจะมาเทียบเคียงกับการซื้อข้าวเปลือกเท่านั้นเองนะครับ ก็จะมีสาระดีๆ มาแบ่งปันกันนะครับ ครับคุยกับวิสูตรครับ ผม Visoot Chitsuthipakorn โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด แปด สอง แปด สอง หก ห้า ยินดีนะครับ ถ้าหน่วยงานไหนหรือภาครัฐ หรือชุมกลุ่มเกษตรกร จะให้ผมไปพูด เรื่องนี้ผมยินดีครับ เรื่องข้าว การอบข้าวให้ดีที่สุด ทำอย่างไร การซื้อข้าวทำอย่างไร การสีข้าวจะ
Looking for a brand
ปรับเครื่องแต่งเครื่องอย่างไร ลดการเสียหายได้อย่างไร
She left
สีข้าวอย่างไรจึงมีกำไร
along with her she took my heart.
ครับ ขอบคุณมากครับ
Friend, please tell me
สวัสดีครับ
that seem fair for her to steal my heart away when she don't care. I can't love another when my heart's somewhere far away. The only girl I care about has gone away, looking for a brand new start. But little does she know that when she left that day.